Short i ที่เขียนด้วย ai มีคำไหนบ้างนะคะ ไปดูกันนะคะ เสียงของเขาก็คือ อิ อินะคะ และเขียนด้วย ai นะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า captain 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 ก็คือที่ภาษาไทยเราเรียกว่า กัปตัน กัปตันนะคำนี้นะคะเนาะแปลว่าหัวหน้าทีม The leader of a sport team ยกตัวอย่างเช่นนะคะ It's unusual to have a goalkeeper as captain of football team นะคะอ่ะ It's unusual usual ก็คือไม่ปกตินะคะอ่ะ unusual ก็คือไม่ปกติเนาะ usual แปลว่าปกติ unusual แปลว่าไม่ปกตินะคะ It's unusual to have นะคะ to have a goalkeeper นะคะที่จะต้องมีนะคะที่จะต้องมี goalkeeper goalkeeper ก็คือผู้รักษาประตูนะคะ as captain of football team อ่ะที่จะมีผู้รักษาประตูเป็นอะไรคะ เป็นกัปตันทีมของฟุตบอลนะคะของกีฬาฟุตบอลนะคะส่วนคำอื่นๆนะคะก็อย่างเช่นคำว่า fountain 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 นะคะอันนี้ก็คือน้ำพุนะคะน้ำพุ OU เสียงตรงกลางนะคะเป็นเสียงอ้าวอ้าวเนะอ้าวอ้าวนะ f อ้าวนะ found found นะคะแล้วก็ tin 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 นะคะก็เป็น fountain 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 นะคะแปลว่าน้ำพุเนาะอีกคำนะคะเสียงคล้ายๆกันเนาะคำว่า mountain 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 นะคะก็อันนี้เป็นภูเขานะคะเอาไปฝึกออกเสียงกันนะคะอีกนิดนึงนะคะในสำเนียงอเมริกันนะคะตัว T ที่ตามหลังตัว N นะคะเขามักจะไม่ออกเสียงนะคะฉะนั้นเวลาออกเสียงคำว่า mountain นะคะ mountain เขาจะออกเป็น mountain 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 นะคะ fountain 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 ก็จะเป็น fountain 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 นะคะลองไปสังเกตดูนะคะถ้าชอบนะคะอย่าลืมพิมพ์นะคะใต้คอมเมนต์ว่าชอบค่ะ และก็กดติดตาม